สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้นะคะ อีแม่เชฟระจะถ่ายอะไรนะ บ้านเราเขาเรียกน้ำค้างที่มันตกลงมาแล้วมันเป็นน้ำแข็งเมฆคะนิ้งนะคะ เราจะให้ดูกันนะคะ พี่น้อง อันนี้อยู่ข้างบ้านนะคะ หน้าบ้านนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวอีแม่จะซูมให้ดูเด้อ คิดฮอดทุกคนนะคะ นี่เห็นไหม <coughs> เมฆคะนิ้งเขียนได้ด้วยเห็นไหมล่ะนี่ กอไก่ ขอไข่ <laughs> คอควาย เห็นไหมคะ คอคนหัวแตก คอคน เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง <coughs> อันนี้อยู่บนดอยนะคะ ดอยสุเทพ นู่นลงไปนะคะ รถก็จะต้องไปขูดสโนว์นะคะ เอาบรรยากาศชิลๆนะคะ ตอนนี้-6 องศานะคะ ที่บ้านอีแม่นะคะ ดูนะคะ จะซูมให้ดูพี่น้องเอ๋ย ขยายหน่อย ขยายหน่อย ไม่ลงไปข้างล่างนะคะ ถ่ายอยู่ข้างบนบ้านนะคะ เวอร์วังอลังการงานสร้างนะคะ เดี๋ยวนะคะ อีกนิดนึงก็สโนว์ก็จะมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดูเมฆคะนิ้งไปก่อนเด้อ <laughs> นะคะ ก็นี่แหละค่ะ บรรยากาศนะคะ ต่างแดนต่างถิ่น เมืองหนาวนะคะ อยู่ซีกโลกเหนือเลยนะคะ พี่น้องนะคะ คิดฮอดบ้านก็ไม่ได้กลับนะคะ เอามาถ่ายในหมู่บ้านนี่แหละให้ดูกันนะคะ พี่น้องเอ๋ย นี่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ ฟ้าแดงนะคะ ฟ้าแดงก็ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ตะวันมันอยู่ทางนี้นะคะ ตะวันมันอยู่ทางหลังบ้าน เดี๋ยวอีแม่ก็จะ นี่นะคะ อ่ะ รถ รถนะคะ ไปทำงานกันแล้ว วันนี้วันเสาร์นะคะ พี่น้อง สวัสดีทุกๆคนเด้อ สวัสดีนะคะ อันนี้อีแม่เอาเมฆคะนิ้งนะคะ อันนี้วันที่ 2นะคะ พี่น้องนะคะ วันที่ 2ของบ้านอีแม่นะคะ เมื่อวานนี้ไม่มีเวลาถ่ายทำเพราะว่าอีแม่ไปทำงานนะคะ บ้านอีแม่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ อันนั้นคือกองฟืนนะคะ พี่น้อง ฟืนที่เราจะใช้ในช่วงนี้แหละค่ะ แต่เราก็ใช้ มันเป็นแอร์ช่วยด้วยนะคะ เป็นฮีตเตอร์นะคะ ช่วยนะคะ พระอาทิตย์ตะวันออกแล้ว ตะวันเริ่มขึ้นนะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็เอาบรรยากาศธรรมชาตินะคะ มาฝากนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะได้ดูสโนว์นะคะ อีแม่ก็จะ โชว์ให้ดูนะคะว่า snow นะคะ ช่วงที่มันเยอะๆเนาะเราก็ต้องเอาช่วงที่มันเยอะๆนะคะ ดูสิพี่น้อง เมฆคะนิ้งนะคะ เกาะอยู่บนใบไม้ดูสิคะ ขาวสวยนะคะพี่น้อง สวยเวอร์วังอลังการนะคะ เอาแค่หอมปากหอมคอมาฝากนะคะพี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศ ดูท้องทะเลนะคะ พี่น้องดูทะเลเห็นไหมคะ เห็นทะเลไหม นั่นแหละ ก็เอาบรรยากาศ งามๆมาฝากกันเนาะ หมุนให้รอบนะคะ นี่หมุนให้รอบนะคะ ก็ ตอนหนาวๆอย่างนี้ก็หนาวหนาวจัดเลยพี่น้องใส่เสื้อผ้าต้องใส่เยอะๆนะคะ ต้องใส่หลายๆนะคะ ใส่น้อยไม่คุ้มหนาวนะคะ อันนี้ก็เย็นแล้ว เพราะอีแม่ออกมาพักใหญ่ๆแล้วนะคะ พี่น้องป้องปาย นี่ เอาบรรยากาศ ชิลๆมาฝากเด้อ อีแม่พาเดินชมวิวนะคะ พาเดินชมวิวใกล้ๆแถวบ้านนะคะ แถวหมู่บ้านนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูพระอาทิตย์นะคะ พี่น้องป้องปาย นะคะ พาเดิน ไปดูซิพระอาทิตย์จะส่องทางโน้นหรือเปล่า พาเดินในหมู่บ้านนะคะ นิดหน่อยนะคะ พี่น้อง หนาวเย็นเย็นมาก เย็นเย็นเย็น ไปกันต่อ ไปกันต่อ บ้านนี้ประกาศขายนะคะ พี่น้อง เมฆคะนิ้งพี่น้องเอ้ย ดูนะ เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย นี่ บรรยากาศชิลๆตอนเช้าๆนะคะ เอามาให้ดู แถวบริเวณแถวที่อีแม่อยู่นะคะ สมัยก่อนนะคะ มันจะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ เขาก็จะสร้างกันประมาณนี้พี่น้อง หลังไม่ใหญ่ พอดีพอดีนะคะ เลิศเลิศเลิศนะคะ โอเค กลับกันแล้วนะคะ <laughs> พามาดูเล่นๆ พามาดูเล่นๆ นะคะ ไปแล้วหนาว หนาว ใส่รองเท้าไม่อุ่นมา <laughs> โอเค อุ้ย ตรงนี้สวย เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะ นี่ สวย สวยงามมาก เลิศเลย งาม สวยงาม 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 ชิวๆ เอามาฝากพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนนะคะ อีแม่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะคะ ไปเรียนหนังสือนะคะ แต่ตอนนี้ก็หยุดเรียนเนาะ เพราะโควิดนะคะ นี่ สวยบ่ งามงามเลิศเลย ตอนนี้มาพอดีมาเจอเมฆขมิ้นสวยๆ นะคะ ก็เลยเอาวิวมาฝากนะคะ ชิวๆ นะคะ พอดีมาจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ หลังจากล้างรถแล้วนะคะ พี่น้องป้องปาย อีแม่ล้างรถแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงห้างแล้วนะคะ ถึงห้างแล้ว เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์เห็นไหม พระอาทิตย์อยู่ข้างหลังเรานะคะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์อยู่ข้างหลังเรานะคะ ถ่ายย้อนแสงนะคะ <laughs> พอหอมปากหอมคอนะคะ พี่น้องป้องปาย โอเคเนาะ คลิปนี้อีแม่เอาแค่สั้นๆ นะคะ เอาเมฆคะนิ้งมาฝาก โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด้อ